เมื่อใดที่ท้อ ขอให้ธรรมะเป็นที่พึ่งพาและกำลังใจ การที่เรารู้สึกท้อแท้ในชีวิตเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นได้เสมอในทุกช่วงเวลาของชีวิตมนุษย์ มันไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรเมื่อสิ่งต่างๆไม่เป็นไปตามที่เราคาดหวังหรือเมื่อเราต้องเผชิญกับความยากลำบาก ทั้งจากปัญหาภายในตัวเองและจากภายนอกบางครั้งความรู้สึกท้อแท้ก็สามารถทำให้เราหมดหวัง หรือรู้สึกว่าไม่อยากก้าวไปข้างหน้าแต่สิ่งหนึ่งที่เราควรทำคือการหยุดและย้อนกลับมามองตัวเองและมองชีวิตด้วยมุมมองใหม่ ที่เต็มไปด้วยความเข้าใจในธรรมะซึ่งเป็นแนวทางที่สามารถนำเราผ่านทุกข์และช่วยให้เราเจอแสงสว่างในทุกความท้าทาย ธรรมะเป็นแสงสว่างที่สามารถให้กำลังใจในเวลาที่เรารู้สึกหมดหนทาง ธรรมะไม่เพียงแต่สอนให้เรามีสติในการรับรู้สิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นแต่ยังช่วยให้เรารู้จักการวางใจการปล่อยวางสิ่งที่ไม่จำเป็นออกจากชีวิต เพื่อให้เราสามารถดำเนินชีวิตไปในทิศทางที่ถูกต้องและเป็นสุขได้ การที่เราท้อแท้หรือรู้สึกหมดหวังมักเกิดจากการที่เราไม่ได้ยอมรับหรือเข้าใจถึงความไม่เที่ยงแท้ของชีวิต เรามักจะติดอยู่กับความคาดหวังของตัวเองคิดว่าทุกอย่างต้องออกมาดีหรือสมบูรณ์แบบตลอดเวลา ซึ่งเป็นไปไม่ได้เลยในชีวิตจริงทุกสิ่งในโลกนี้ล้วนเป็นไปตามกฎแห่งความไม่เที่ยงทุกสิ่งล้วนมีการเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอ และไม่ว่าจะเป็นความสุขหรือความทุกข์ทุกสิ่งล้วนมีการเปลี่ยนแปลงตามกาลเวลา พระพุทธเจ้าสอนไว้ว่าทุกข์ย่อมเกิดขึ้นเพราะเราไม่ยอมรับความจริงของชีวิต และความจริงของชีวิตก็คือความไม่แน่นอนทุกสิ่งมีการเกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไป เราไม่สามารถควบคุมทุกอย่างในชีวิตได้แต่สิ่งที่เราควบคุมได้คือการมองเห็นความจริงของชีวิตและเลือกที่จะรับมันด้วยใจที่มั่นคง การที่เรามีธรรมะเป็นที่พึ่งทำให้เราสามารถปล่อยวางความคาดหวังที่ไม่สมเหตุสมผลออกไป เมื่อเราหยุดคาดหวังว่าจะได้สิ่งที่ดีที่สุดเสมอหรือว่าทุกอย่างจะต้องเป็นไปตามแผนที่วางไว้เราจะเริ่มเห็นว่า ความท้อแท้หรือความผิดหวังนั้นเป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งของกระบวนการเรียนรู้ในชีวิต การยอมรับความไม่สมบูรณ์แบบของทุกสิ่งทำให้เรามีความสงบและสามารถดำเนินชีวิตได้อย่างมีสติ ธรรมะยังสอนให้เราเห็นความสำคัญของการมีสติในการดำเนินชีวิตทุกๆขณะของชีวิตที่เรามีสติ เราจะสามารถรับมือกับปัญหาและความท้าทายได้ดีขึ้น เมื่อเรามีสติเราจะเห็นว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น เราก็สามารถเผชิญหน้าและแก้ไขได้ด้วยการมองเห็นปัญหาหรืออุปสรรคในมุมมองที่แตกต่างออกไปเช่น การมองปัญหาว่าเป็นบทเรียนที่ช่วยให้เราเติบโตและไม่ใช่สิ่งที่ทำให้เราล้มเหลว พระพุทธเจ้าทรงสอนให้เราเข้าใจว่าความทุกข์เกิดจากการยึดมั่นในสิ่งต่างๆในชีวิต ซึ่งสิ่งเหล่านั้นไม่เที่ยงแท้การปล่อยวาง จึงเป็นการปลดปล่อยตัวเองจากความทุกข์เมื่อเรายอมรับความจริงว่า ทุกสิ่งในชีวิตมีการเปลี่ยนแปลงเมื่อเราไม่ได้ยึดติด หรือหวังพึ่งสิ่งใดสิ่งหนึ่งมากเกินไปเราก็จะรู้สึกสงบในใจ และไม่รู้สึกท้อแท้เมื่อสิ่งต่างๆไม่เป็นไปตามที่คาดหวัง ธรรมะยังสอนให้เรารู้จักการปลูกฝังความดีและการทำบุญเพื่อเสริมสร้างชีวิตที่ดีขึ้น เมื่อเราปฏิบัติธรรมด้วยการทำความดีไม่ว่าจะเป็นการช่วยเหลือผู้อื่น การให้ความรักและเมตตา หรือการทำบุญในรูปแบบต่างๆเราจะเห็นว่าชีวิตของเรามีความหมายและเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่กว่าความสำเร็จทางวัตถุ การทำดีช่วยให้จิตใจของเรามีความสงบ และความพอใจในตัวเอง และทำให้เราไม่รู้สึกว่าชีวิตขาดความหมาย เมื่อเรารู้สึกท้อแท้จากความยากลำบากในชีวิตสิ่งที่เราควรทำคือการหันไปหาธรรมะเป็นเครื่องมือที่ช่วยให้เรารู้จักการมีสติ การปล่อยวางและการดำเนินชีวิตอย่างมีความสุขการยึดมั่นในธรรมะจะช่วยให้เราเห็นว่า ทุกข์ไม่ใช่สิ่งถาวรทุกปัญหามีทางออกและเราสามารถก้าวผ่านความท้อแท้ได้ด้วยใจที่มั่นคงและมั่นใจในทางที่เลือกเดิน ในที่สุดเราจะพบว่าธรรมะไม่ใช่เพียงแค่แนวทางในการแก้ปัญหา แต่ยังเป็นแหล่งพลังใจที่ช่วยให้เรามีกำลังใจในการต่อสู้กับความท้อแท้ในชีวิต ธรรมะสอนให้เราเรียนรู้ที่จะรักตัวเองและรับมือกับความยากลำบากด้วยความเข้าใจและการยอมรับในสิ่งที่เกิดขึ้น อย่าลืมว่าเมื่อเรามีธรรมะเป็นที่พึ่งเราจะไม่มีวันเดินเดียวดายในเส้นทางแห่งชีวิต ทุกย่างก้าวที่เราก้าวไปข้างหน้า เราจะมีแสงสว่างจากธรรมะนำทางเสมอ ในเมื่อชีวิตของเราเดินทางมาถึงจุดที่รู้สึกว่าทุกอย่างรอบตัวนั้นมืดมน และเราไม่สามารถมองเห็นทางออกจากปัญหาต่างๆได้ในขณะนี้ โปรดอย่าลืมว่าทุกสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตล้วนมีเหตุและผลตามกฎแห่งธรรมชาติ ชีวิตนั้นเต็มไปด้วยทั้งความสุขและความทุกข์ การเผชิญหน้ากับความทุกข์ไม่ได้หมายความว่าเราล้มเหลว แต่หมายความว่าเราได้รับโอกาสในการเติบโตทางจิตใจ และการเรียนรู้จากประสบการณ์ที่ยากลำบากเหล่านั้น ชีวิตนั้นไม่สามารถหลีกเลี่ยงความทุกข์ได้ เพราะมันเป็นส่วนหนึ่งของสภาพธรรมชาติของโลกนี้ ทุกสิ่งมีการเกิดขึ้นและดับไปอย่างไม่คงที่ความทุกข์เช่นเดียวกับความสุขย่อมต้องผ่านพ้นไปด้วยกาลเวลา ไม่มีอะไรในโลกนี้ที่ถาวรหรือคงทน เพราะทุกสิ่งนั้นต้องมีการเปลี่ยนแปลงเสมอแม้แต่ความทุกข์ก็เช่นกัน เมื่อคุณรู้สึกท้อแท้และหมดหนทางที่จะก้าวต่อไปจงจำไว้ว่าความรู้สึกเหล่านี้เป็นแค่คลื่นในทะเลแห่งชีวิต มันมาถึงและมันก็จะผ่านไป เพียงแค่เรามีความอดทนและไม่ยอมแพ้ในช่วงเวลานี้จิตใจของเราจะค่อยๆกลับมามีความสงบ และเห็นหนทางออกเองในที่สุดการที่คุณเผชิญหน้ากับปัญหานั้นเป็นเหมือนการฝึกฝนจิตใจให้มีความแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้น เราจะไม่สามารถเติบโตได้หากเราไม่ผ่านความยากลำบากเสียก่อน หากมองในมุมของธรรมการเผชิญกับปัญหาและความท้อแท้ เป็นเหมือนการฝึกฝนให้จิตใจของเรามีความอดทนและความเข้าใจในความไม่แน่นอนของโลก ทุกสิ่งในโลกนี้เกิดขึ้นและดับไปตามกฎของไตรลักษณ์ และอนิจจังทุกขังอนัตตาหรือความไม่เที่ยง ความทุกข์ที่เกิดขึ้นในชีวิตก็เช่นกันมันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นเพื่อให้เราเข้าใจว่า ทุกสิ่งนั้นไม่มีความคงทนถาวรความทุกข์ไม่อาจอยู่กับเราไปตลอด มันจะผ่านไปในที่สุด เพียงแค่เรารู้จักการปล่อยวางและปล่อยให้จิตใจของเราค่อยๆปรับตัวและเรียนรู้จากมัน ในยามที่คุณรู้สึกท้อใจหรือเหน็ดเหนื่อย จากการต่อสู้กับปัญหาต่างๆนั้น จงหันมองไปที่ตัวเองและถามว่า สิ่งนี้คือบทเรียนอะไรที่ธรรมชาติส่งมาให้ฉันได้เรียนรู้ การที่เราสามารถมองปัญหาในมุมนี้ ได้จะทำให้เรามีทัศนคติที่ดีต่อสถานการณ์ที่เกิดขึ้น และไม่ยอมให้มันทำลายความสงบในใจของเรา เพราะเราจะเริ่มเข้าใจว่าทุกปัญหาที่เข้ามานั้น ล้วนเป็นโอกาสในการพัฒนาจิตใจให้แข็งแกร่ง และพร้อมรับมือกับทุกสิ่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคต การเข้าใจและยอมรับในความไม่แน่นอนของชีวิตทำให้เราไม่ยึดติดกับสิ่งที่ไม่สามารถควบคุมได้ เมื่อเรามีความเข้าใจในธรรมชาติของความทุกข์และความสุขจิตใจของเราจะเริ่มมีความสงบไม่หวั่นไหวกับความท้อถอยอีกต่อไป เพราะเรารู้ว่าทุกสิ่งในโลกนี้มีความไม่เที่ยงความท้อแท้ที่เรากำลังเผชิญอยู่นั้น มันจะไม่อยู่กับเราไปตลอด มันมีวันหมดไปอย่างแน่นอน ในขณะที่เราต้องเผชิญกับความทุกข์จงอย่าลืมที่จะพัฒนาจิตใจให้สงบ และอย่าปล่อยให้ความท้อแท้กลายเป็นสิ่งที่ครอบงำจิตใจของเราอย่างเต็มที่ แท้จริงแล้วความทุกข์เป็นเพียงการทดสอบจิตใจของเราในการหาทางผ่านมันไปให้ได้ การที่เราสามารถมองเห็นความทุกข์และความท้อถอยได้ในมุมที่แตกต่างออกไป มันจะช่วยให้เราหาทางออกจากปัญหานั้นได้อย่างสงบและมั่นใจมากขึ้น ท่านผู้รู้ได้กล่าวไว้ว่า ความทุกข์ที่เกิดขึ้นในชีวิตเป็นเหมือนเมฆที่ลอยผ่านท้องฟ้าเมื่อเวลาผ่านไปมันก็จะหายไป ทุกสิ่งในชีวิตของเรามีการเกิดขึ้นและการดับไป หากเราสามารถปล่อยวางจากสิ่งที่ทำให้เราหมกมุ่นและหงุดหงิดได้ เราก็จะสามารถเห็นหนทางออกจากปัญหานั้นได้อย่างชัดเจนมากขึ้น เมื่อคุณรู้สึกว่าไม่มีอะไรไปตามที่หวังหรือท้อแท้กับสิ่งที่คุณต้องเผชิญ จำไว้ว่าทุกการทดสอบในชีวิตจะผ่านไปหากคุณสามารถมีสติและอดทน คุณจะพบความสว่างในปลายทางของความท้อถอยนั้น การเดินทางในเส้นทางที่เต็มไปด้วยอุปสรรคไม่ได้หมายความว่า เราจะต้องเดินอย่างยากลำบากตลอดไป แต่การเผชิญหน้ากับอุปสรรคเหล่านั้น คือการฝึกฝนจิตใจให้มีความเข้มแข็ง และพร้อมที่จะเติบโตไปในทุกๆก้าว จงเชื่อมั่นในตัวเองและไม่ยอมแพ้การที่เราเดินอยู่ในเส้นทางแห่งชีวิต แม้จะเต็มไปด้วยความยากลำบากมันก็เป็นการฝึกฝนจิตใจให้แข็งแกร่งขึ้น และเมื่อเราผ่านพ้นมันไปได้เราจะเห็นว่าความแข็งแกร่งที่เราได้รับจากการต่อสู้กับปัญหานั้น จะทำให้เราเติบโตขึ้นทั้งในทางจิตใจและปัญญา อย่าหยุดเดินต่อไปแม้ว่าทุกอย่างรอบตัวอาจจะดูเหมือนมืดมิด เพราะความสว่างนั้นกำลังรออยู่ที่ปลายทางของความท้อถอย ความมั่นคงในจิตใจและการมีสติในการรับมือกับปัญหา คือหนทางที่จะนำพาคุณไปสู่ความสงบ และความสุขที่แท้จริงในวันข้างหน้า